สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัดนะครับ ก็ วันนี้มี อะไรดีๆมาแนะนำนะครับผม พอดีเจอตัวนี้ผมเจอหลายคันแล้วแต่ว่าไม่แน่นขนาดนี้ น็อตหัวโช้คของ nsr150 SP นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ มันจะ เดี๋ยวแป๊บ ตรงนี้นะครับ อย่าไปขันแน่นอะไรมากนะครับ แค่ขันแล้วก็เคาะตึกๆมือก็พอครับ ตัวนี้ผม ถอดออก ยังไม่ออกเลยข้างนี้ อีกข้างหนึ่งข้างนี้ออกแล้ว พอดีจะทำการถอดออกมาล้างทำความสะอาดข้างในเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่ออกเลย เดี๋ยวมาดู ว่าผมใช้บล็อกลมยิงมันจะออกไหม ครับ ตัวนี้ผมฝั่งนี้ผมใช้บล็อกลมยิงนะพอจะออก ก็หัวทำให้หัว เย็นไปพอสมควร เดี๋ยวผมจะยิงออกมันจะออกไหมครับ หัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับผม อันนี้ผมขันน็อตยึด แกนโชคไว้แล้วนะครับ มันจะหัวมันจะเสียนะครับ ถ้าเรา ขันแน่นเกินไปแล้วเกลียวเสียด้วยโอลิงขาดด้วยนะครับ โอลิงอาจจะขาดด้วยนะ ออกแล้วนะครับ ออกแล้ว จริงๆตัวนี้ไม่ต้องขันขนาดนี้นะครับ มันจะ เห็นไหมครับน็อตหัวน็อต เบี้ยวไปหมดเลย อันนี้ออกแล้วนะครับ อันนี้ออกแล้ว กว่าจะออกได้ก็หัว เยินไปเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมครับ หัวเยินไปแล้ว ข้างนี้ อีกข้างนี้ก็เยินอยู่แต่ข้างนี้เยินกว่า เห็นไหมครับ กว่าจะออกก็อย่าไปขันแน่นนะครับ แค่ตึงมือก็พอ จริงๆมันมีค่าขันอยู่แต่ผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้ค่าหรอก แค่ขันสุดแล้วก็เอามือตบเบาๆมันก็อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดู แป๊บหนึ่ง นะครับ ผมถอดออกแล้ว มันจะเป็นโอลิง มีโอลิง แล้วก็เป็นเกลียวอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยหัวเยินหมดเลย จริงๆไม่ต้องขันแน่นขนาดนี้นะครับ ขันแค่แน่นแล้วก็ตึงมือก็พอแล้ว นะครับ ไม่จำเป็นต้องขันแน่น เพราะว่ามันแค่เป็นน็อตปิดหัวโช้ค นะครับ มันไม่ได้รับแรงอะไรมากมาย นะครับ สปริงดันขึ้นมามันก็เป็นแค่ คือตรงนี้เขาออกแบบมาไม่ต้องขันแน่นนะครับ ก็ประมาณนี้ ความรู้ดีๆมาฝาก เดี๋ยวหัวน็อตมันจะเสียนะครับ ตัวนี้เสียละ ก็เกือบจะเสียแล้วเห็นไหมยิงกว่าจะออก นะครับก็ประมาณนี้โอเค ครับเอาเคล็ดลับดีๆตรงนี้วิธีการขันน็อตหัวโชค ไม่ต้องขันแน่นนะครับ หมายถึงว่าไม่แน่นมากนะแน่นก็คือสุดแล้วก็ใช้มือตบครั้งสองครั้งก็พอครับตบเบาๆโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ